เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ทุกท่านที่ได้รับชม อี พี ที่แล้วมานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็นการอธิบายนะครับฟังก์ชันเซตละเอียดภายในนะครับกันต่อเลยนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับเราแนะนำถึง พี ศูนย์ สี่ นะครับจุดศูนย์เนาะผมจะมาทบทวนก็คือ พี ศูนย์ สี่ จุดศูนย์ นะครับก็คืออนุญาตให้รับสัญญาณควบคุมนะครับจากพอร์ตสื่อสารนะครับก็คือถ้า มีการต่อพอร์ตสื่อสารเพิ่มเติมนะครับก็สามารถมาเซตให้เป็นหนึ่งได้นะครับเพื่ออนุญาตโอเคนี่ผมมาทบทวนให้นะครับต่อไปนะครับ จะเป็นฟังก์ชัน พี ศูนย์ ห้าจุดศูนย์ นะครับ พี ศูนย์ ห้าจุดศูนย์ นะครับค่าโรงงานตั้งมาเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์คืออะไรนะครับศูนย์คือใช้ความจำขั้วมอเตอร์เดิมนะครับ หากเซตเป็นหนึ่งนะครับก็คือลบความจำขั้วมอเตอร์ และทำการหาขั้วมอเตอร์ใหม่นะครับ แบบนี้นะครับก็เลื่อนไปแล้วก็กด enter นะครับ ให้ตัวกล่องนะครับทำการหาขั้วมอเตอร์ใหม่นะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับไม่ต้องเข้ามา เซตละเอียดภายในก็ได้นะครับ เพียง ตั้งค่า พี อาร์ อื่นนะครับ มันก็จะล้างค่าแล้วนะครับเช่นเราตั้ง พี อาร์ ศูนย์ แปด เป็นปั๊ม single phase นะครับ แล้วปั๊มมัน หาขด ไม่ถูก นะครับพี่ก็ไปตั้งเป็น พี อาร์ ศูนย์ เก้า นะครับให้มันจำ พี อาร์ ศูนย์ เก้า ก่อนพอเซตเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาตั้ง พี อาร์ ศูนย์ แปด ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มันหาขด อัตโนมัติอีกครั้งนะครับ หรือ ถ้าแบบนั้นมัน รู้สึกว่ามัน ยุ่งยากหรืองงนะครับก็คือเข้ามาตรงนี้นะครับที่ พี ศูนย์ ห้า นะครับ ก็คือให้เซตให้เป็นหนึ่งแล้วกด enter นะครับตัวนี้มันก็จะล้างแล้วก็ ทำการหาขด ให้อัตโนมัติใหม่อีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ ฟังก์ชัน พี ศูนย์ หก นะครับ ฟังก์ชัน พี ศูนย์ หก ตรงนี้นะครับ จะเป็นการเปิดปิดไดรันนะครับ เปิดปิดยังไงนะครับเดี๋ยวผมอธิบายทีละ ฟังก์ชันละกันจะมีศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์นะครับก็คือปิดใช้งานไดรันนะครับ ตัวนี้นะครับ หาก ปั๊มน้ำนะครับทำงานไปแล้ว ปรากฏว่า ดูดไม่พบน้ำนะครับแล้วปั๊ม เกิด ดูดแค่แค่อากาศนะครับ หรือไม่มีโหลดนะครับ ปั๊มจะทำงาน จนจนกว่ามันจะดับไปเองนะครับ ก็คือหมายถึงว่ามันจะเสียไปเลยนะครับ ก็คือ มันจะทำงานไปเรื่อยๆ มันไม่ตัดนะครับ ก็คือจะทำงานจนตัวเองเสียไปนะครับ ตรงนี้ไม่แนะนำให้ตั้งนะครับ ก็คือ แนะนำ ให้ตั้งเป็นหนึ่งไว้นะครับ ก็คือ ให้เปิดนะครับ เปิดใช้งาน dry run นะครับ ก็คือหาก ปั๊มนะครับ ตรวจพบว่า ระดับน้ำอ่ะไม่ถึงจุดที่ปั๊มดูดได้นะครับ แล้วปั๊มดูดตัวเปล่าดันอากาศขึ้นมานะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ปั๊มก็จะตัดการทำงานให้นะครับ ตัวนี้ก็ แนะนำเลยนะครับว่าให้ตั้ง เป็นหนึ่งไว้นะครับ ก็คือเปิด dry run นะครับ โอเค เราไปต่อกันเลยนะครับ ที่ฟังก์ชัน อื่นนะครับ ตรงนี้ ตั้งแต่ พี ศูนย์ เจ็ด นะครับ พี ศูนย์ เจ็ด จนถึง พี หนึ่งสี่ นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ให้เลื่อนผ่านเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น โปรแกรมเดียวกันกับ Superbox นะครับ ก็ถ้า เป็น Superbox นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเป็น mini box เนาะ อันนี้ก็จะข้ามไปนะครับ แล้วก็ จนถึง พี สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Superbox เหมือนกันนะครับ ก็ ลักษณะว่า ต่อปั๊ม สองตัวนะครับ ก็คือตัวที่สองนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ หากใช้งานก็เซตเป็นหนึ่งหากไม่ใช้งานก็เซตเป็นศูนย์นะครับ อันนี้ข้ามไปนะครับ โอเค แล้วเรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ที่ พี สิบหกจุดศูนย์ นะครับ พี สิบหกจุดศูนย์ นะครับ ก็คือ หากเซตเป็นศูนย์นะครับ ใช้ปั๊มตัวที่หนึ่งนะครับ หากเซตเป็นหนึ่งนะครับ ใช้ปั๊มตัวที่หนึ่งตามด้วยปั๊มตัวที่สองเมื่อน้ำเต็มถังนะครับ ไอ้ตรงนี้ จริงๆแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องเซตเหมือนกันนะครับ อันนี้จะมาบอกเพิ่มเติมนะครับ ก็คือหากเราต่อ ลูกลอยอยู่แล้วนะครับ มันก็จะทำงานตามคำสั่งนี้แหละ ก็คือตามลำดับขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือเราให้เซตเป็นศูนย์นะครับ ก็คือใช้ปั๊มแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีจุดต่อแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ จากจากตัวบล็อกนะครับ ที่ต้องตั้งเป็นหนึ่งหรือศูนย์นะครับ ตามลำดับนะครับคำสั่งนะครับ ต่อมาเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมใช้งานนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมทดสอบอยู่ ปั๊มหนึ่งตัวนะครับ เป็นปั๊มสามเฟสนะครับ แต่นะครับสามเฟส ที่นี้นะครับเป็นสามเฟสร้อยสิบนะครับ ผมจึงตั้งมาเป็นหนึ่งนะครับ หากเซตเป็นศูนย์นะครับนะครับ ตรงนี้ ปั๊มที่ใช้สามเฟสนะครับแต่เป็นสองร้อยยี่สิบนะครับ ก็ให้เซตเป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้าเป็นหนึ่งร้อยสิบ ให้เซตเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้ ไม่เพียงแต่ว่า ปั๊มสามเฟสเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊ม single phase นะครับ ที่เป็นหนึ่งร้อยสิบก็ต้องมาตั้งค่าตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ตัวกล่องถึงจะอนุญาตให้ปั๊ม ทำงานได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะข้ามไปเลยนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่ข้ามไปเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องเซตอะไรนะครับ ต่อมานะครับมาที่จุด A นะครับ จุด A นี้นะครับจะเป็นการ ปรับการไร้ของตัวปั๊มนะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ตั้งค่ารอบนั่นเองครับผม รอบการทำงานของตัวปั๊มนะครับ ว่าจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าปั๊ม single phase ก็อยู่ ราวๆ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ก็ จะทำให้เต็มที่เลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ อี พี หน้าครับ
Handuro Thailand ปั๊มน้ำอันดับหนึ่งขวัญใจคนไทย